งานในวันนี้ครับเมื่อกี้เดินทะลุขบวนมาไกลเลย
ครับ ไกลมากเกือบสามกิโลเมตร
อ่า
สามร้อยเมตร
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
อะไรครับ
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
งานวันนี้ก็ยิ่งใหญ่มากเลยครับผมก็อย่างที่เห็นว่ามีขบวนมังกรแบบว่าแต่การตาเต็มไปหมดนะครับผมสี่ห้าตัวตัวที่เด่นที่สุดคือตัวสีชมพูตัวนี้เลย
อ่า
เป็นแบบตัวแทนแห่งความ wealth
อ่า
ความแบบมั่งคั่ง เขาจะเป็นรัก wealth health love ครับ
อ่า
เพราะเราไม่มีความรักไง
อ่า
เขาเลยไม่ให้เราแบบ present เรื่องความรัก
อ่าความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างกับการได้มาร่วมงานกับจุติการังคิงพาวเวอร์
ดีใจครับผมดีใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมงานทาง King Power ครับแล้วก็รู้สึกว่ากลับมาทุกครั้งเนี่ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของ King Power เสมอครับผมก็ปังขึ้นปังขึ้นทุกปีครับ
กลับมาทุกครั้งชุดเราก็แบบปังขึ้นทุกปีเหมือนกันนะ
เชิญชวนสิ อ่า
สไตลิสต์เป็นคนออกแบบ
อ่า
เราไม่รู้เรื่อง
มันแหวกได้กว่านี้ไหม
อ๋อ ซิปล่วงซิปหลุดซิปหลุด
แบกโชว์ไปเลยค่ะ
ครับ
อ่ะฝากงานหน่อยครับพี่พี่
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับงานนะครับ Chinese New Year Power Your Luck Power Your Life นะครับผมของทาง King Power นะครับสิบสามวันติดกันเลยนะครับผมก็มาที่นี่ได้เลยครับที่ King Power รางน้ำครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างไหนบอกเมื่อกี้บอกไม่มีความรัก
อะไรนะครับ
แต่บิวกิ้นเขาบอกเขารอให้เราไปนัดเขาบอกว่าเขาว่าเขาเคลียร์คิวเพื่อเรา
เออ เออ
แต่เขาไม่บอกว่าไม่รู้ว่า global จะว่างหรือเปล่า
บิลกินอยู่ไหน บิลกินอยู่ไหนทำไมไม่มางานนี้
เออเหงาไหมเหงาไหมเวลาเขาไม่มางานอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เวลาเขาไม่มาด้วยเหงาไหม
เขา เหงานิดนึง
อ่า
ก็เหงานิดนึงครับผมแต่ว่ามีแบบพี่เจพี่เหนิงพี่วีนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้จักอยู่แล้วครับผม
แต่เขาบอกเขาไม่กล้าออกงานกับเราเพราะว่าเขาไม่ไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็น
ก็
global จะมีเวลาให้เขาหรือเปล่า
เราเป็น global เขาเป็น universe เขาไม่อยู่แล้วบนโลกใบนี้เขาเขาลอยแล้ว
แต่ล่าสุดเขาเขารู้ตัวเองว่าเธอเป็นมดงานนะเราเป็นมดนางพญานะ
เขาเป็นมดงานเราเป็นมดนางพญา
เออ
เราเป็นเราเป็นพญาผึ้ง
เออ
เพราะว่านี่เป็นสีเหลือง
เออเขาบอกเขาทำงานหนักเพื่อหาของขวัญให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยวะ ไหน
อ่า
ขอหน่อยที่นี้ที่ King Power มีของขวัญให้เลือกซื้อเยอะแยะ อะไรนะครับ เป็นช็อปข้างหน้าหน้า
สีไหนอยากได้อะไรสีไหนสีไหน
เออ เออวาเลนไทน์
เครื่องประดับใดๆ
นิ้วยังว่างนิ้วยังว่างใช่ไหม
คันเฉยๆเมื่อกี้แบบมันระคายผิวแบบ อันนี้ทาที่ไหนเป็นพิเศษเหรอครับ
สีไหนสีไหนสีแดงสีเขียวสีดำ
สีฟ้า
วาเลนไทน์นี้
ครับ
ของขวัญค่ะ
วาเลนไทน์นี้ของขวัญนะครับ ของขวัญวันวาเลนไทน์นี้เป็นความรักที่พี่มีให้แฟนๆ
อืม
ยังไม่มีครับ <laughs> ยังไม่มีเลยยังยังแบบยังไม่ได้คุยกันเลย
ใช่เออ
วันวาเลนไทน์ก็ยังว่างเสมอ
อาแสดงว่าว่างตรงคิวของเขาเลยเขาก็ว่าง
อ่าไม่กับกับการเรียนว่าง
เขาว่างเหมือนกันเหรอ
ใช่
เขาอยู่ไหนตอนนี้เขาอยู่ไหน
อ่า
เขาเป็นมดงานอยู่เขาบอกเขาต้องทำงานหาเช้ากินข้าม
ทำงานหาหาเช้า
ทำงานที่ไหน
เอ
ขอหลักฐานหน่อย
อ่า
เขาเคยเขาพูดว่าเขาไม่สามารถสู้ พี พี Entertainment ได้
มันได้เออ
เขาเขางานเยอะกว่าพี่ครับ
เขาบอกว่าเราเป็นระดับ global star
เยอะยังไงเยอะยัง ไงเราสัมผัสมาแล้วว่าเยอะยังไง
เออ
เยอะจริงๆเขาเป็นแบบระดับแบบ universe
เออ
เพราะฉะนั้นแบบจะเป็นบิวกิ้นเหมือนกันไม่ได้
เออ
แสดงว่าพอล่าสุดคือบัตรเขาก็โซเอาไปแล้ว
บัตรโซเอาแล้วครับผมก็ดีใจกับเขาด้วยครับสำหรับเป็นน่าจะเป็นทัวร์ต่างประเทศสำหรับคอนเสิร์ต
อ่า
Tempo เขาครั้งแรกด้วยครับผมก็ดีใจกับเขาด้วยครับ
เออ
เออในฐานะแขกรับเชิญเราจะไปไหม
แล้วยัง อ่า
ไม่เห็นจะแบบเขาไม่เห็นจะทักมาเลยเรื่องแขกรับเชิญอ่ะ
อ่า อ่า
เออ
พี่ไม่รู้เรื่องไง
อ่า
ใกล้วันแล้วแบบต้องพักใกล้วันหรือเปล่ายังไง
อะไรนะ ต้องก็มันแบบมันต่างประเทศด้วยไงก็ไม่รู้สิถ้าไม่รีบล็อกคิวตอนนี้จะตอนไหนเนี่ย
อ่าไม่ว่ายังไง
แล้วเราส่งพาสปอร์ตให้เขายังอ่ะเขาต้องจองตั๋ว
เขาต้องต้องตั๋วแล้ว
อ่า
private jet เป็นขบวนบินเป็นคำว่า Tempo
อ่า
จริงๆเราดีใจแค่ไหนเพราะว่าเขาโซเอาเพียงแค่หนึ่งนาทีหกพันที่นั่ง
เออหกหกหกหมื่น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 
ดีใจครับ เท่าไหร่นะฮะ
หกหมื่นที่นั่ง
ที่ย่างหนึ่งนาทีหมดแล้ว
ดีใจครับดีใจกับเขาด้วยครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาตั้งใจมามันก็แบบส่งผลให้เขาแบบว่าประสบความสำเร็จแล้วครับแล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนทุกๆครั้งแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยากมาเจอเขาอยู่แล้วก็
อ่า อ่า
เราในฐานะที่แบบเราก็อยู่มันมาตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ภูมิใจในตัวเขามากๆครับ
เขามีทักมาหาไหมว่าเอ้ยมันโซเอาแล้วนะสองนาทีเลย
คัด
เขาบล็อกไลน์ไปแล้วพี่
โอ้โหลกลา
ทำไมเขาบล็อกเราอ่ะ
หรอแต่จีเขาไม่บล็อกไง
เออทำไมเขาเออ
อ๋อเขายังคุยดีกันได้
ทำไมเขาบล็อกไลน์เราอ่ะ
เออทำไมเขาบอกไลน์เราอ่ะ
เขาไม่สนใจพี่อะ
อ๋อน้อยใจไหมน้อยใจไหมน้อยใจไหม
อะไรเออเออ
พี่ว่านาตาลาปีนี้ต้องเข้าชิงคู่แล้วนะเพราะว่าเขาก็
เออเออ
acting เหมือนกันนะ
เออ
เขาก็ acting ใหญ่แล้วเหรอ
เออ
ปีนี้ใหญ่กว่าเดิม
เออ
มันปีใหม่แล้วหลายปีใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบว่า New Year ตรุษจีนหรือเจอกันสงกรานต์
อ่าเขาเขาเขาบล็อกไลน์น้อยใจยังไงเวลาน้อยใจเวลาเขาบล็อกไลน์เราน้อยใจยังไง
ข้ามวาเลนไทน์เลยเหรอ
เขาไม่ได้บล็อกหรอกครับ พูดเล่นก็แบบว่าก็คุยกันอย่างเงี้ยครับผม
เออทีนี้ค่าตัวเราเพิ่มไหมเราเป็นระดับ global star แล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแน่นอน
อ่า
เราก็จะหยิ่งขึ้น
อ่า
หักเรียกก็จะไม่หัก
อ่า
อ่ะแล้วถ้าเขาเชิญเราไปเป็นแขกรับเชิญเราจะต้องคิดค่าตัวเป็นยังไง
เออ
เป็น ยู เอส ดอลลาร์
เออ
จบแล้วที่เลยคนไทยพูดดี
เอ่อ New Year New Me
เออบอกเราบอกว่าปีนี้เราเป็นคนใหม่
ไม่ได้เช็คมาก็ได้ก็ยังพอว่างอยู่เนาะเอ
อ่า
อ
หรือว่าตบปากรับคำไปแล้ว
ยังไม่รู้เรื่องเลยครับยังยังแบบว่ายังไม่ได้ตกปากรับคำอะไรกับเขาเลย
ถ้าใน part ของเราด้วยความที่เราโตมาเขาเราอยากไปเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จตรงนี้กับเขาไหม
ก็ได้นะครับผมก็ดีใจจริงๆแบบว่า จะชวนไม่ชวนก็ได้จริงๆเราก็ยินดีกับเขาอยู่แล้วครับผมทุกๆความสำเร็จของเขาครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเวทีที่ไทยต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ติดตามรอดูอยู่ตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาตลอดครับ ก็มีครับอ๋อ ไม่มีใครเล่นด้วยวันนี้ มีครับก็เดี๋ยวมีก็จะทยอยปล่อยๆออกมานี่แหละ
เออ
แล้วอย่างเรื่องผลงานคู่นอกจากแฟนมีตมันมีไหมงานแสดงที่เราออกปีที่แล้วบอกมีแน่
ก็มีครับ ใกล้ยังครับ
ใกล้เปิดยังพี่
ใกล้ยัง
แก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 พูดมา
ใกล้ใกล้มันมา
คุยอยู
เออเอาคุยกัน
่คุยอยู่ครับผมก็ใกล้มากๆแล้วครับ
ไม่
เออ
ไม่มีพิรุธเลย
อยู่เออ
ไม่ไม่รู้พี่ไม่รู้เรื่องไง
เออ
เออ
เพราะว่าวันนี้แบบโอ๊ย
ก็ปิงเลย
แสดงว่าผลงานการแสดงคู่ปีนี้ดูแน่นอน เอาแค่เอาเอาแค่พยักหน้าพยักหน้า
ให้รอติดตามให้รอติดตามเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
แสดงว่าเรามีความพร้อม
พร้อมครับ
เอาทำไมอยู่ดีไม่เป็นคนไทยพูดไปเรื่อยแล้วว่า
พร้อม พร้อมพร้อมมาก
เออ
ที่พร้อมมาตั้งแต่เกิดละ
อ่า
อะไรนะครับ
เดี๋ยว
งานเร็วๆนี้ที่สามารถบอกได้ก็จะมีเพลงปล่อยครับผมก็ประมาณช่วงต้นต้นสัปดาห์ครับผมต้นเดือนมีนาครับก็จะปล่อยเป็นซิงเกิลใหม่เพิ่งถ่าย
อ่า
เอ็ม วี เสร็จไปแซ่บมาก
อ่า
แซ่บมาก
เอาเอาพระเอกมีพระเอกมีคนนี้คือใคร
เพลง เอ็ม วี สิบห้าคน
โอ้โห
เออ
ไม่รู้ป่ะ
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า อันนี้เรื่องจริงไหม
ก็เออ
พี่ณเดชน์อ่ะโกหกอ่ะ
เออ
เออ
แบบอ่ะพี่ขอโทษนะครับ โกหกผิดศีลนะคะพี่ณเดชน์
เออ
ติด
สรุปสรุปพระเอก เอ็ม วี เป็นใครคะ
เดี๋ยวก็ไม่บอกไม่ได้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์อ่าครับผมเก็บไว้เป็นความลับก่อน
เออ อืม ไม่อยาก
ก็เป็นเพลงที่เป็นเพลงที่ใหม่ที่สุดละกันหมายความว่าเราไม่เคยทำอะไรแนวนี้ด้วยครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำแบบเพลงประมาณนี้ครับ
อ่า อ่า จะปลดเพลงใกล้ๆกันเวลาใกล้ๆกันเลยนะทั้งสองคน
ใช่ครับใช่ครับก็แต่ว่าของบิวกิ้นน่าจะปล่อยก่อนครับ
อืม
แล้วก็เป็นของพี่ตามมา ก็ต้องให้เขาปล่อยก่อนไงพี่เขาต้องปล่อยเพลงไปเขาจะไปทัวร์คอนเสิร์ตอา
อ่า เพราะว่า อ๋อ่ แล้วเราปล่อยเราก็ทัวร์ตาม
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็รอดูแบบว่าเรื่องของคิวด้วยเรื่องสถานที่ด้วยอะไรต่างๆด้วย
เออ โอเคขอบคุณค่ะพี่ลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ